นะสิได้ดีเด้
ให้รับไปดีได้นี่นะ
อ่าได้ดีแล้วนะ
อ๋อ พอจะขี้รักเด้อพอเด้อ
อ่าได้อย่างนี้รับหู
ถ้าบอกเด้อ
พอบอกเด้อ
รับตา
เออ
อ่าโอ้
เออ
ได้อย่างนี้
ให้นะเออ
อ๋อ
เออ
แบ่งเท่า
ได้ดีแล้วนะ
แบ่งเท่าแบ่งเดียวเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่า
อ่าเด้อ
อาโต
ตายแล้วมือ
เออ
มีแบ่งมีแบ่งเดียวช่ำ
แล้วไป
อืม บุคู่ได้บุคู่
มาคู่กันจำดิ
เออบุคู่
เฮ็ดอะไรวันนี้เนาะ
จะได้
เนี่ย
แบ่ง
ได้
เออ
แบ่งกันเด้อวันนี้คนคนละ
บุคู่ จีบ
อืม
ครึ่งวันนี้
จีบเอาบ่บ่ดิ
เออคนละ
อืม
นี่ครับ
ครึ่ง
อืม
เมียเอาทั้งเทิงผัวเอา
อืม
เออ
โอ้บ่เจ้าเลยมันบุคู่นี่
อ้าว อันนี้ก็เป็นวัน
อ่านั่งลงจับเจือได้มีนะเออ
มามามา
นั่งลงจับเจือเออ
นะสินั่งนี่เนาะ
อืม นี่เด้อ
อ่าให้แม่แม่
อ้าวอ่า
เออ
ก็พอเลยเนาะ
อยู่ดีมีแห้งพ่อกับแม่
แม่แกอยู่ดีไม่แห้ง
เออ
แม่น่ะยื้อไหนนั่งมีอย่างวะนะ
เออ
ให้ร่ำให้รวยหาเงินหาคำให้ได้
ได้คือได้เกย ร่ำรวย
ให้โชคให้มัน ไปทางใดก็ให้ช่วย
เรียนอะไร ให้ยังน่ะ จะให้สิให้น้ำ
ผมจะได้ จะจะได้เงินเป็นล้านเนาะ
แม่
นี่ก็ชิน้ำตาออกไป อ่าให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเอ้ยหาเงินหาคำมาเด้อให้โชคให้มันนะให้อยู่ดีไม่แห้ง
เออ
ความเจ็บให้ได้ความไข่ให้มีให้โชคให้ดีให้
อืม
หั่งให้มีต่อหน้าไปได้บ้านนี้เด้อมันยืนมันยืน
อืม เด้อ
อยู่น้ำกันจนเท่าหัวงอกหัวโพ้นคนละเอา
เออ
หาเงินหาคำให้ได้
น้ำตาชิไหลน้ำแม่แล้ว
เออ บ่เคยเนาะแม่เนาะ
เคย
อืม
ค่อยมีแนวเซอร์ไพรส์จ้ะ
อืมบ่ มีหยังสิไผ โอ้ เออมามามาขอบใจหลายๆ
อ้าวเอ้ยบ่แม
เออ บ่แม่นบ่
่น บ่แม่นเนาะ
มาหยังล่ะบัดนี้คือเปกแท้ๆมานี่
แปลกบ่
เปกแท้มานี่
ข้อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เออ
อ่าเป็นเทื่อครั้งแรกแล้วก็ครั้ง แรกพี่น้องในในชีวิตเนาะที่ว่า ให้กับพ่อกับแม่หรือว่าปู่ย่าพี่น้องเนาะ
เอ้า ก็เดี๋ยวว่า
มื้อมื้อนี้เป็นวันพิเศษมื้อนี้นะ
มันพิเศษในไหน
มื้อนี้เป็นวันแม่ยิ่ง
มันไม่ยิ่ง
แม่นเป็นวันแม่ยิ่งเลยอ่าทางลูกเต้าอ่าเฮ็ดให้พ่อให้แม่แล้วก็
บ่
แม่นก็เป็นครั้งแรกที่สาวมีนาเคยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ เอาเว้นวันแม่บ่
บ่แม่นวันแม่เนาะวันแม่ยิ่ง
เออ อ่าแต่ว่าก็ให้แม่คือกัน
แม่นให้แม่คือกัน
เออจังไหนเขาเอาคำว่าวันแม่ก็ให้แม่อีกเด้อซั่นนี่เนาะ
แม่นเนาะ
<laughs> เอา
อันนี้ก็จะเป็นอ่าเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ดเองบ่นี่
แม่นอันนี้ก็จะเป็นเงินอ่าของบ่จิตหาเองเนาะพี่น้องเนาะหาแบบ
อ่า
เก็บเมียนเพื่อสะใภ้
อ่า
กับปู่กับย่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้ฮู้เด้
เออ อ้าวเว้า
แม่น
ความเป็นจริงพี่น้องเอ้ยเนาะคือตั้งแต
โดย่
บ่จิตกับมีนา
โดย
เนาะอ่าออกรถคันนี้มา
แม่นยังบ่เคยเซอร์ไพรส์ลาว
บ่แม่นแบบแม่นบ่เคยก็แม่นแต่ว่าคือเงินเดือนออกมาแต่ละเทื่อน่ะบ่ได้ให้บ่ได้ให้เราเลย
แม่น อันนี้ฮู้บ่พี่ อาจิต
ฮะ
เงินข้อยเชื่องไว้ เงินขายหมูเฮาหั้นเด้
<laughs> เออ
เงินขายซีนหมูพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่แม่นว่าเชื่องดอกแตกเอาไว้
เก็บไว้เก็บไว้แต่ไว้
แล้วก็ อ่า แบ่งให้พ่อกับแม่ไว้ซื้อกระพุ้งกาแฟหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม กาแฟ
แม่นถ้าว่า
สองเท่าเรามักนะ
คือถ่ายคลิปหั้นนะกับมื้อนี้เป็นวันสำคัญที่สุดพี่น้องเอ้ยเนาะก็เป็นวันอ่าวันแม่ยิงพี่น้องเอ้ยเนาะอยากเฮ็ดให้พ่อกับแม่ยิ้มได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม แม่ อืม แม่นแล้วก็
แม่น
บ่จิตแม่นอยู่วันมันยิงก็ยังบ่ทันมีแนวให้เมียเด้อ
บ่เป็นหยังเนาะอันนี้เมียเนาะพี่น้องเอ้ยอันนั้นก็พ่อกับแม่เฮาเนาะ
เออ เออ เออ
ก็ แม่ทางพุ่นก็เฮามีเฮาก็ให้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาบ่มี
เออคือกันยังยังสิให้อยู่อืม
เฮาบ่มีเฮาก็อ่าคือว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ หาขายเครื่องก่อน
อืม อืมยังสิให้อยู่
<laughs> ไปมาจิต เจ้าสิเว้าได้กับเรา
เออเอาก็
สบายดีเด้
สบายดีสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน
อพี่น้องเอ้ย <laughs>
เอาแจ้งก่อนบัดหนึงเนาะ
เจ้าอย่าเว้าทางหลาย
อ่าคือเว้าเนี่ยตั้งแต่เอารถคันนี้มาอ่าบ่เคยเงินเดือนออกมาก็บ่เคยให้พ่อกับแม่
แม่น
อ่ามีแต่ย้านบ่พอมัน
แม่น
อ่าย้านว่าเอองวดนี้เท่านี้เท่านี้แต่ว่าตัวนี้ก็
แม่น
บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันมันหลายมันหลายเดือนแล้วที่ว่าเราบ่ได้ให้เลา มีแต่ว่าเออให้เลาลำสิบลำซาวเล็กๆน้อยๆพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
แม่น แม่นเนาะ
เนาะ บัดนี้ก็อ่ะให้เลาลางเทื่อบางทีเราจะเก็บไว้พอได้อุ่นถุงเฮ็ด
แบ่งเท้าให้เนาะ
ถุงเราก็แม่น
พร้อมด้วย ดอกไม้
อืมถุงน้อยดอกไม้
สวยๆงามๆลูกไผ่เราเฮ็ดเอง
เออลูกไผเฮ็ดเอง เอ
<laughs> แล้วผ่านอยู่บ่พี่น้อง
อ เออ
<laughs> งามอยู่บ่เจ้า
โดยงามงามงามคือคนเฮ็ดนี่
เจ้าเจ้าเจ้าอย่าบอกเราได้ว่าเราจะไพ่เรา
เออเอาสิว่าแนวไหนเนาะ
สิว่าจั่งใดคือเอา
สิบอกว่า
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก
อ่าดอกไม้นี่เออสิไปงานแต่งหมู่เนาะเอาดอกไม้นี่ให้
บ่
เออ
ข้อยสิให้เราปิดตา
เออ
สองเท่าเพิ่นปิดตาไว้
เออ
เอาเดี๋ยวปิดตาแล้วไว้
ปิดตาบ่
แม่นเอาเอาผ้า
บ่ปิดตาให้เราหลับตาก็ได้
บ่เราสิเห็นน่ะ
เออ เออ
บ่
เฮ้ยอันนี้นี่บ่นี่
เอาให้เราปิดตาเด
เออเอาปิดตาพ่อกับแม่ชอบมีนะสิปิดตาซองโอ้ยเราปิดซี่ก็ได้บ่ปิดก็ได้มืออันนี้
้ แม่น เมาบ่
บ่เอาตัวนี้อ่าเราปิดมือก็ได้ดอกเออ
เมาบ่ บ่ย่าซะเนาะ
เออหลับตาก่อนสิดอก
ไป
เอาเบิ่งเด้อ
ย้านเราเบิ่งนะเราก็เห็นก่อนเราก็บ่ดีใจแล้ว
ข่อย ข่อยย้านเราให้เด้
นะ
ฮะ
เราให้บ่
ข่อยย้านเราให้พ่อกับแม่
นะ
ฮะ
คนหลายช่ำบ่จิต
เออย้านพ่อกับแม่ให้เด้เนาะ พอแฮงแล้ว <laughs> เอาพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเป็นนึงเป็นนึงค่อยเอากันเนาะค่อยเอากันอยู่นี่แหละ เออเออค่อยเอากันอืม เอาผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ไพ่ไหม ไพ่อ่ะ เออ บ่มีบ่
บ่มีกาแฟบ่ได้กาแฟ
กาแฟหยัง
นี่ตัวช่วงแดงนะ
ต้องต้องเด็กบ่มีบ่มีกาแฟ
เอ อผู้ผู้แม่ไปนั่งพุ่นดู ไปนั่งพุ่นเด้อ
มีหยังให้ได้ได
เออมีถ่ายคลิปได้บัดนี้ได้
อ่าใช่เอาหยัง
เอาเงินให้บ่
อ่าจังหวะบ่มีแล้วเงินคำเอาเงินคำกับแก้วมาแต่ไส
โอ้ย
เออมาพี่ อ่า
ก่อนก่อน
เนาะ อ่ามาก่อน โอ้ จังไหนล่ะ สบายดีสบายดี
แท้เพื่อนว่า เจ้าของอันตู้อันชื่อทาชื่อทานะ
ไปก่อนเอาไปก่อน
ใช่นะไปทางนี้พุ่นบ่
อันนี้บอกขึ้นมาเผยนะ
เอิ้นเคย
เอ๊ะอันนี้นี่
บ่บ่มันอันมาทาตัวหนึ่งนะ
ฮะ
มาทาว่าทาอันมาทีตู้เรามันจะไทยนะ
เออเอาเนาะ ตามหาตู้เนาะ
อืม
ตามหาตู้ ปะก่อนเป็นยังพอปะก่อน
หามาทุ
เออ
หามาทุ
เออปะก่อนอ๋อคือ
เหยียบนี่ได้
เฮ้ยเหยียบบ่นี่
เอาแล้วสิเดี๋ยว
อืมคนเฒ่าติ เออเฮ็ดหยังพอสมือสเวนนี่ ฮะ
เฮ็ดเขาแล้ว
เฮ็ดติ๊บข้าว
เออ
เออยังใกล้ๆกันนะ
ที่แล้ว
เออเออ
คนงามแท้ติ
คนงามแท้ยังค้างเป็นยังไง
จักเป็นหยังน่ะ
กิน
ฮะ
ตัวกัน
จักเป็นหยังจัก
เออบ่ค้างเป็นจัง
นี่ ให้เป็นเบิ่ง
จักไหน จักเป็นหยัง
เออ
นี่ก็นอนวันนี้แหละ
อะก็นอเป็นขี้ฮิตบ่
นอน นี่เป็นจักเป็นหยัง
อย่าดอกมันหมกคันอย่าง
เออ
อืมไม่ได้ขั้นนะ
ได้ได้
ส่งมันวะ
ไปดองบ่มานี่
อืมไปดอง
เออ
บื้นก็ไปดองอีก
อืม
ไปดองไปบุญอีก
ใครอยู่มีเงินอยู่
บ่มีแหละ
ข้อขอดมัน
เออข้อขอดดิ
เห็นรถกันยังสิบ่แล้วเดี๋ยว
บ่ยังอย่างไหนบอกเฮาเด้อ
ยังไม่ได้ตักข้าวไว้ฮะ
เอิ้นเอิ้นตักเขา
บื้นตักข้าวตัก
ที่เขา
ตักข้าวเฮาก็ได้เดี๋ยวเฮาสิเอาไป
มันมันไม่ได้ไป มื้ออื่นพุ่น
เฮ้ยไปเฮ็ดเฮือนรถแล้วแหละแพงนี่นะเดี๋ยว
ว่ามื้ออื่นแรงออกไปพุทธ
อืม ไปอยู่
อืม
ไปใช่
ไปบ้านเขา
พุ่นแล้วไปบ้านไม่เฒ่าพุ่นแล้ว
ไปแรงนี่
เออไปนอนนะพ่อเอ้ย
นอน
เอาเป็นเคยเพิ่นเด้
ว่าละว่ามันนี่
เด้มันไปเจอมันนี่เนี่ย
มื้อนี้น่ะ บ่แม่นมื้อนี้ มื้ออื่นไปส่งเคยมื้ออื่นก็ได้
อืม
ไปยังใช่ไหม
เออ มื้อนี้สิให้เฮาไปเวียกมื้อนี้แก้ตู้เย็นให้บ่คำ
แกทุกเย็นมึงละ
แล้วก็ไปเวียกเฮา
ไปจะไปค่ำเลยพากันไปเซเว่นนี่
อืม เออเออเจ็บบ่น้ำเจ้าเจ็บบ่
ไม่ได้เจ็บ
บ่เจ็บคันเจ็บเราสิอยู่ได้
ไม่ได้เจ็บ อืมไม่เจ็บ
เออ
มันคันจะต้องมัน
เอามื้อนี้มีแนวมา
ฮะ
อ่าให้เบิ่งมื้อนี้
มีหยังให้เบิ่ง
นี่นี่หยัง
เออรับรับตาก่อนเด้อ
มีแน่หยัง อ่ะ
อ่าพ่อก็รับตาดิล่ะ รับตาคือกันพ่อก็
อืมรับตาเอารับตาเอาเอา
รับตา เอออย่าพามือไหน
เออเออเอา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 แต่รับดีดอกบ่
อย่าพามือเด้อ เออ
นะสิได้ดีดอก
ให้รับไปดีได้นี่นะ
อ่าได้ดีดอกนะ
อ๋อ พ่อจะขี้รักเด้อพ่อเด้อ
อ่าได้อย่างนี้รับหู
ข้าบอกเด้อ
พ่อบอกเด้อ
รับตา
เออ
อ่าเนาะ
เออ
ได้อย่างนี้
ให้นะ เออ
ว้า
เออ
แบ่งเท่า
ได้ดีดอกนะ
แบ่งเท่าแบ่งเดียวแล้วพี่
เออ
เอออ่
น้องเอ้ย
เออเด้อ
าตัว
ตายแล้วมื่นแล้ว
เออ
มีแบ่งมีแบ่งเดียวช่ำ
ไป
อืมบุคู่ไม่ได้บุคู่
มาคู่กันจำดิ
เออบุคู่
เฮ็ดอะไรวันนี้เนาะ
จะได้
นะ
แบ่งแบ่งกันเด้อวันนี้คน
เอ้บุคู่ จีก
เออ
คนละครึ่งวันนี้
อืม
จีกเอาบ่บ่ดิ
เออ
อืม
อ่าคนละครึ่ง
นี่ครับ
อืม
เมียเอาทั้งเทิงผัวเอา
อืม
เออ
โอ้บ่เจ้าไม่ได้มันบุคู่นี่
อ้าว อันนี้ก็เป็นวัน
เอานั่งลงจับเจือได้มีนะเออ
มามา
นั่งลงจับเจือเออ
นะสินั่งนี่เนาะ
อืม
อันนี้กับมือนี่ก็เป็นวันอ่า
ทั้งหลายคนเป็นคู่ ตัวบัดชีก มึงเจ็บแล้วจะชีกนะ
อยากให้หลายอยู่เนาะแต่ก็คือเห็นฮะแน่พอกับแม่กันเลยเนาะ
เออ
นางไข่ของหมดมือให้ลูกให้เต้าพี่น้องไอ้เนาะเพื่ออยาก
เออ เออ
โอ้
ให้ลูก
รางวัล
ย
เรา
เนาะรางวัล
กระพกกระภาพให้
แม่น
เออ
อยากให้ยกลูกได้
เออ
แม่น
เก็บ
รางวัลรางวัล
เออ เรื่องว่า แล้วก็จะให้ลูกได้ลูกมีคือบ้านคือเมืองเพิ่น
โอ้ยใหญ่เลย
เออ
เออ
เนาะ
เออ
อืม
แม่นพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่แม่นว่าอันนั้น
เอา
มือชิบมือเช้าไปใช่แล้ว
ดอกเนาะ
อืม
มีฮะมีชำนี้ไป
อืม
เออ
ก่อนปีนี้ปีหน้าให้หลายกว่านี้
อืมแม่นแล้วเอาเอารถไปไหน
เออหลายๆหลาย
หลังจากว่าบ่ได้
หลายกว่านี้
แม่น
ตั้งแต่เอารถคันนี้มาบ่ได้เอาเงินให้พ่อกับแม่เลยนะ
แม่น รายเดือนแล้วพี่น้องเนาะตั้งแต่ค่าออกรถพุ่นเนาะ
ๆยาแล้วมันบ่ได้เนาะเฮ็ดได้จ้ะ
เออ
บ่ได้เอาเฮ็ดได้บ่ได้
คือเห็นอะไรเนาะพี่น้องยอดวิวเราก็บ่
อืม
มันบ่ได้แล้วก็ยาแล้ว
ค่อยขึ้นเนาะ
อืม
แม่น
มีแต่ว่า
ยอดวิวก็บ่ค่อยขึ้น
แล้วก็
อืม
แล้วก็
หมื่นห้าถึงเป็นอื่นแหละกันยังบ่ได้
โอ้ยมันง่ายเอา
แม่นเอาเอาเอานี่เอา
อืม อันนี้ให้แม่เด้อนี่
เอาเลย
เอา
เด้อ
อ้าวอ้าว
ให้แม่แม่ก็พอเลยเนาะ
เออ อยู่ดีมีแฮงพ่อกับแม่
แม่อยู่ดีไม่แห้ง
เออ
แม่น่ะยื้อไหนนั่งนี่เหรอวะ
เออ
ให้ร่ำให้รวยหาเงินหาคำให้ได้
ได้คือได้เกย ร่ำรวยเนาะ
ให้โชคให้มัน ไปทางใดก็ให้ช่วย
เรียนอะไร ให้ยังน่ะ
อืม
จะให้สิให้น้ำ
ผมจะได้ จะจะได้เงินเป็นล้านเนาะ
แม่
นี่ก็ชิน้ำตาออกไป เออ อ่าให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเอ้ยหาเงินหาคำมานี่เด้อให้โชคให้มานนะให้อยู่ดีไม่แห้ง
เออ
ความเจ็บให้ได้ความไข้ให้มีให้โชคให้ดีให้
อืม
หั่งให้มีต่อหน้าไปได้บ้านนี้เด้อมันยืนมันยืน
อืม เออ
เอออยู่น้ำกันจนเท่าหัวบอกหัวโพ้นคนละเอ้า
เออ
ยืนมึงหาเงินหาคำให้ได้
น้ำตาชิไหลน้ำแม่แล้ว
เออ บ่เคยเนาะแม่เนาะ
เคย
คนเฒ่าไห้นะเฮ็ดให้คนเฒ่าไห้แล้ว
เจ๊
สิแล้วข้อยจะบอกจะเฮ็ดเดี๋ยวเราให้ว่าอยู่เนาะบ่เคยจักเทื่อเนาะแม่เนาะ อืม พ่อก็
แม่เขา บ่ตาได้รถก็
อืม
น้ำตาออก
อืม พ่อก็คือกันละบาดนี้เฮียงเฮ็ดแต่บาดนี้เนาะอืม
ได้พี่น้องเนาะ
และอืม
ขายของได้อยู่บ่มื้อนี้ค่ะ
ไปถึงขั้นนั้นไหน
ได้อยู่ชนิดหน่อยแล้ว
อืม
มันบ่ค่อยมีปานใดช่วงนี้มัน
มันอาหารบ่ได้
อืม
งานดองหลาย
ขายมันนี่
อืม
มันมันงาน
งานดองหลายน้ำแน่
ดองหลาย
เด้มัน
งาน
แล้วบุญ
มันดอก
บุญน้ำแน่
แน่ดองแม่ปะ
เออ
แต่เมื่อใดบ่มีงานเนี่ยพอได้ขายอยู่
อืม
แม่น
และรางวัลเนาะรางวัลสองเท่าพี่น้องเอ้ย
แม่นอยู่ในเฮือนนี่
พออยู่ในเฮือน
เฮ็ดที่แล้วไว้ให้ลูกให้เต้าจะได้
อืม
สุขภาพ
แล้วก็อยากให้ลูกพ่อรถไวๆนี่แหละพ่อกับแม่ก็ได้
อยากให้ลูกพอไว้
แต่แม่เราแฮงเต็กแฮงอุกใจนำ แม่นะ
ใจเลย
นอนจะบ่หลับ
เออ เอาไปเอามาเอาไปเอามาแฮงแฮงกลัวบ่จิตอีกพี่น้องนอนบ่หลับพุ่นก็ได้
ยังหลายยังหลายท่านเนาะ
เออ
ยังหลายบ่หลายเนาะ
หันน้อยอีกใครเนาะ
ยังไง
ยังหลายครับ
การเป็นชวนตัวคือหมอแชนแล้วเออดีใจน้ำอยู่เนาะ
อืม
แม่นแท้
ได้รถก็ ดีใจในอุกใจแน่แม่นบ่คือพ่อนี่ พ่อก็อุกใจกันเนาะ
ใจนี่ได้เพิ่นนี่แหละ
อืม ก็นั่นแหละจังว่าพ่อกับแม่เราก็ซอยอยู่พี่น้องซอยซ้ำที่ซอยได้เราก็ได้
โอ้ยบัดเท่านี้อืมช่วยลูกให้ลูกได้
เอ่อคนบ่เคยค้าขายก็จน
บ่ค้าเคยค้าขายก็ได้ค้าขาย
เอ่อ เอ่อจนเป็นเนาะ อืม
ง่าย
บืน
ได้อยู่
นั่นแหละ
บืนเป็นบืนสิ
เออ
อืมไปใช้จังว่าบ่ได้ไปป้าน่ะที่ว่าสิ
เออ
บืนหาดิ
เอาข้อรถไปจอด โอ๊ยไปครับพุ่นน่ะ
อืม เดี๋ยวเก็บไว้เด้อแม่เด้อ
เก็บไว้นะกระตนกระโต
เออ
เออเก็บไว้ให้ลูกให้แล้ว
เก็บไว้แฮ่แหละ
จะเก็บให้ไผแล้ว
เก็บให้ไผได้เด้อ <laughs> เอาเก็บไว้หั่นแหละ
เออ มาตรงนี้ มาตรงนี้ก็ให้
อืม ว่าแหละอันนี้ก็
มันเริ่มลูกได้ลูกนี่แหละ
ทาง อืม
อย่าให้มันวิดหนีไว้ไว้
ให้วิทย์นี่ไวๆบ่
อืม
แล้วถึงบริชีวิตดิ
อืม อืม
ชื่อเล็กก็เห็นถือ
อืม
<laughs> เมื่อคืนก็ชื่อว่าบ่เห็นถือ
ซื้อเลขซื้อเลขก็บ่เห็นถึกเนาะ
ที่เรียกให้ถือลายฉันเนาะ
อืม
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดบ่อยู่
อืม
ถือกะ
ลูก
อืม
ไม่ค่อยได้นะ
บ่พอ
นี่
แม่เป็นวันแม่ยิงนำแน่เด้มื้อนี้น่ะ
วันพิเศษวันนี้
วันพิเศษเด้เจ้าเคยเห็นอยู่บ่วันผู้หญิง
ดี
แต่กูตะเกิด เป็นเขา
<laughs>
วันไม่ยิงพี่เลยเนาะเอ่อวันความหัก
ไปเกิดจนเฒ่าเนาะ อืม
แล้วบาดโทรศัพท์ก็ตายเพราะโทรศัพท์แหละ
เอ่อให้พ่อให้แม่
โทรศัพท์ก็ตาย
ตายเลย
ตายแล้ว
ตาย
สามมื้อแล้วมันเฮ็ดนี่
สามมื้อสามมื้อบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์
มื้อนี้เบิ่งบ่ได้จักนี้มัน
สากฮอดบ่เข้าได้บ่ฮะ
จากบอก
เป็น
อ่า
เขาเลย
ยังน่ะ
สากบ่เข้า
บ่
เรื่องกว่า
มันกว่า
นะใช่
มันว่าเลือก
มีใช้ฉากอันเดียวบ่ใช่
เลือกภาษาลาวมันออกจักมันเว้าหยัง
เบ็ดกับเบ็ดกับบ่เข้านี่ของพ่อ
ครับบ่เลย
โอ้บ่ได้ใช้ฉากแล้วนะ
จะสากมันกว่า เก็บเอาชื่อนะโทรศัพท์เอาไปมาซ้ำโทรศัพท์ไปรุ่นนี่
แต่งแล้วรุ่นนี้แต่งดิ
อืม
อันนี้มันขึ้นอยู่
บ่ขึ้นอยู่แต่ว่าบ่เข้าได้บ่ได้
ฮะ
เบ็ดบ่ได้เข้าได้
เกี่ยวว่าจะไปซื้อสายสากเว้ย
เป็นน้ำใสสากในแล้วก็โทรศัพท์นี่ตั้งแต่บ่จิตหาเงินเด้ไปหาเงินผู้ใด
มันหลายปีบ่
ตั้งแต่บ่จิตไปหาเงินที่ไทยพุ่น
รุ่นยังนะ
Oppo
Oppo ติ
บ่จิตซื้อสี่พันตัวนี้นะ
คิดถึงที่จะ หลายปีบ่
เออ สี่พันห้าบ่จิตซื้อ สี่พันห้าตัวนี้
อันนั้นบ่บ่จิต
เท้า อืม
มันเป็นใช้ฉากมาจากยันใช้ฉากมันบ่เข้า
อืม
หั่นเด้
อืม
ได้สามารถเขา
ใครเนาะใครเป็นสายสาก
เฮ็ดหยัง
ได้
เย้
เออไปเด้อ
สองเทื่อแล้วสามเทื่อแล้ว
เพิ่นกดอันนั้นอันนั้นบ่จักเพิ่นก็เลยว่าตาย
สามเทื่อแล้ว
มันมันบ่นั่นได้ใช่ไหมนะ
ฮะ
มัน มันเป็นไปทุกที่มันให้ลงชื่อเครือข่ายซั่นบ่จิ
แม่น
เออ อ่าจักแนวใดเนาะกู้คืนสงสัยมัน ระบบมันออกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ
แม่น
อืม อืม
สายว่าสายเข้ากัน
ตัวนึงตัวนี้เด้อตัวนี้ยังบ่บ่บ่เข้าใจตัวไหนเพราะว่ามัน
บ่เข้าจะที่สายคมก็ยังบ่เข้า
อืม ป้อนชื่อเข้าถึงว่าซั่นโทรศัพท์พ่อก็ได้อ่า
เขาต้องใช้ชื่ออีกบ่นะ
อืม ไปเลยไปเลย อืมใช้ชื่อข้างในได้นี่
บ่
อืม อืม บ่ต้อง
ได้บ่
ไปเลยไปเลย โอ้ย โทรศัพท์เราตายโทรศัพท์พ่อก็ได้เอ้า มีแต่แนวปิด
เอ้ยมันตายเฮา มันเหลือ
อืม
ยังกดได้อยู่มันทันได้ตาย
อืมเป็นไง ปึ๊บอืม
จากแต่เช้าแล้วเปลี่ยนสายคือเก่าเลยแต่เช้า
มันบ่ได้เนาะ
พวกเขาเอาไปเลย
เออ มันบ่ได้ปานใด
ไปซื้อสายมาใส่ลงเบิก
อึบอ่าปานนี้ละงั้นมันละเธอใช้ได้พุ่นแหละเนาะเออ
ได้แล้วติ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย อ่าถือว่าขายของน้ำแน่มื้อนี้ก็ได้ ขายของแต่ว่าของในห้างนี่แหละแต่ประเภทพวกกระดาสิ้นหมูปลาทูนี่บ่จิตยังบ่ทันได้เอามาเด้อ เอฟ ซี เด้อ เนาะอ่ามีผู้ใหญ่ทั้ง
มีผู้เขาถามอยู่มันนี่สิ้นหมู
แต่ว่า
บ่มีว่ะ
มันมันน้อยเนาะพ่อ
อืม
มันน้อยนักที่ว่าเฮาเอามาได้มัน
พอดีกระเทินนะ
กระเทินกระเทินแต่เอามาเดี๋ยวมันสิเสีย
บ่งานงานหลายได้ช่วงนี้นะก็
เออ
พอดี
เลยมึงเนี่ย
อืม
พอดีกระเทินว่ะ
กินกาแฟ
มันบ่ฮอดใกล้ฮอดมือมัน
อืม แม่นก็ได้ ก็ได้ว่ากะว่าให้มันวิทย์ก่อนเนาะพ่อเนาะ
เออวิดดองนี่นะ
ให้วิทย์ดองก่อนช่วงนี้ยังทั้งดอง
มันวุ่นวุ่นน้ำดองเดียวนี่
แม่นทั้งดองทั้งบุญ
เฮาเฮาบ่ได้ขาย
อืม
ขายบ่มีดองนี่จะ บ่มีงานเขาก็ลงมาซื้อเอาแต่เหนือ
อืม
บ่ช่วงนี้งานดองหลาย
อืม
เออสี่เลย
ดองหลาย
มันดองลายวะวับด้วยเลย
เออ
แต่บ่มีดองเอ้ย
เออ
ปลาทูซีน
เนาะ
กินบ่
หวานอยู่
หวานอยู่บ่
เออหวานไข่อยู่
บ่กล้ากินปานใดมันน่ะมันอันนั้น มันเย็นอยู่ได้ช่วงนี้น้ำปั่นก็บ่ได้ขายพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันยังสีหนาวๆเอ้าคือเป็นแนวนี้นี่วะ
ว่าขนาดแล้วบ่ได้บ่ได้ขายดอก
แม่น
ฮ้อนคือมื้อนั้นป่ะขายอยู่
แม่น คำยามฮ้อนน่ะมื้อนี้ก็ได้ไปมื้ออื่นก็ได้ไปนี่เพราะว่าเป็นบุญเด้มื้ออื่นก็ได้ บุญแจกอีกใช่แม่นสอง สาม สี่มื้อเดือนติดนะเนาะคำว่ามันแดดน่ะนะซ้ำสิไปขายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าโอ้มันเป็นงานแบบว่า
มันหนาวอันนี้บ่เฮ็ดก็ได้
เออ
บ่ไปก็ได้
มันเป็นงานแบบนี้แบบ หนาวบาดนี้
ไปที่อยากเนี่ยมันหนาวมันเย็น
เออ เอ้ยเนาะว่ะ
ถ้ามันฮ้อนขายได้อยู่เนาะ
อืม
มันหนาว
แม่นๆมีแต่ว่าสิแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็เบิ่งไปเรื่อยๆนี่แหละ
ขายอยู่เฮือนเท่านี้แหละ
อืม ก็
สิพากันเมื่อบ้านนี่บัดนี้กันนะ
สิพากันเมื่อบ้าน
เมื่อดองนี่แหละ
พากันเมื่อตัวเองเนี่ยเมื่อก็ได้อาบน้ำในเมื่อ
อืม มื้อนั้นสี่โมงโพย
อ่า
เฮาบ่อันน่ะเฮาเฮาไปเฮาไปครัวซีนน่ะได้ <laughs> สี่โมง
ตัวดึกแท้
ฮะ
กลางคืนนี่
เอาสี่โมงตอนเช้าแล้ว เอ่อครัวซีนน่ะได้พ่อ ขัวซีนน้ำเคยเพิ่นนั่นได้
ธรรมดาแหละสี่โมง
เออ
แล้ว
แต่ว่า เพิ่นก็ยังบ่ได้นั่นปานใดได้พอบ้านเฮาก็ตั้งแต่บ่ายโมงบ้านเฮาน่ะ
บ่ายหนึ่งบ่ายสองพุ่นแหละ
เอออันนี้สี่โมงยังยังพากันเกียมอยู่ได้ เออ เลยไปใกล้ๆกันอีกใกล้ๆกันอีกนะเพื่อนดองเพิ่นก็ได้
ดองผู้สาวกับผู้บ่าวนะ
เอ่อ
ใกล้กันบ่
บ่ คือคนคนละครอบครัวได้พอ
บ้านเดียวบ่ คนบ้านเดียวบ่
คนบ้านเดียวกัน
บ่แล้วผู้บ่าวผู้สาวนะ
พวกผู้สาวนะคนละบ้าน
คนละบ้าน
อ่า แต่ว่าเฮาไปมื้อนั้นน่ะอีกอีกเจ้าหนึง ไปมื้อนี้ไปมื้อนี้ก็อีกเจ้าหนึงเด้
อ่านี่
บ่แม่นอันน่ะ เฮ็ดบ่แม่นบ่แม่นมื้อนั้นเฮ็ดเฮือนเจ้าอันน่ะสาวมื้อนี้สิเฮ็ดเฮือนเจ้าบ่าวได้บ่แม่นเด้ อืม คนละงานคนละงาน อืม เอา
แต่คำช่วงที่ใต้ตาเขาแท้
ใต้ตาอยู่มื้อนั้นก็ใต้ตา อืม
เมื่อนั้นก็คำถึกแล้ว
เออไปพี่น้องเอ้ยก็นี่แหละสารทิพเข้าพอเราก็ เอ่อ รถน้ำแน่รถนี่ใส่หยังได้พอ
ไหน
ซื้อหันซื้อนี่มาใส่แน่แม่นบ่
รถไหน
รถไถนี่แหละ อืมเฮ็ดเฮือนรถไถพอก็ได้
เออว่าว่าแก่หันแก่นี่หั่นแหละ
อืม
แก่ข้าวแก่น้ำ
อืม เฮ็ดเองเลยพี่น้องเอ้ยถ้าพอเพิ่นก็ได้
เฮ็ดคักแหละ
เอ้ยถ้าแม่บอกมาเลยบาดนี้เนาะ เออ เออ
ได้เงินน้ำตาออกบ่
เออ
ดีใจอะ
ได้ได้เงินน้ำตาออก
ได้เงินดีใจจนน้ำตาออกเนาะ
ครับ แต่หมอตาได้รถแล้วนี่
เออ หมอตาได้รถจักรให้เนาะหมอนั่นก็ดีใจเด้จ้ะ
อืม ภูมิใจได้
อืม อืม เออ
ลูกกับบ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะตะกี้หาเลย
เออ
ได้แต่ซ้ำนี่
แม่นแม่นแม่น เออเอาเอาอันนี้เฮาให้พ่อกับแม่พี่น้องเลยเนาะอ่าเด็กๆน้อยๆซะพันหนึ่งกับหกแสนเนาะ หกแสนกีบ
เพื่อนไป
อ่าหกแสนกีบเด้อพี่น้องเด้อหกแสน อ่าคำว่าผู้บางเทื่อบางทีเฮาไปแตะที่ว่ามัน อ่าแพงนี่ก็บางเทื่อบางทีหกเจ็ดแสนอ่าเป็นบางห้านเนาะ ห้านห้านค้าห้านขายเขา
แม่น
อ่าบางเทื่อบางทีเฮาเอาเงินกีบไปให้แต่เขาเจ้าได้สูง เจ็ดแสนก็มีมื้อวานมื้อซืนนี่พี่น้อง ห้านตัวหนึ่ง บัดนี้หกแสนหกแสนแปดหกแสนหกก็มี อิงตามถ้าเฮาเลือกบ่ได้เด้
เป็นบางท่านเนาะ
อืม อืมเฮาเลือกบ่ได้
ตู้เย็นแพงไหมตู้เย็น
ตู้เย็นก็แพง
แพงหมด
ไปเบิ่งแก้ตู้เย็นให้บ่คำเพิ่นเพราะว่าบ่คำเพิ่นมีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ตู้เย็นทั้งตู้โชว์แน่ ตู้แช่โชว์ แล้วก็ตู้แช่แข็ง
สูงเนาะ
สูง
สูงโพด
อืม
สูงบ่
สูงจนยืนบ่
สูง
สูงกว่า
ได้พุ่นนะ
สูงกว่าเฮา
แม่น
สูงกว่า
เฮามัน
เออ
อันนั้นเด็กน้อย เด็กน้อยยืนบ่ฮอด
เอ้าเพิ่นสิให้เด็กน้อยยื้อเนาะ
ก็นั่นแล้วเพื่อเด็กน้อยยืน
อืม อืม
บ่ให้เด็กน้อยดิน
อืม
มันสูง ไปเฮาเดินทางต่อ
เกมตัวบ่
แม่น
ไปไป
เดินทางต่อเนาะ
ยันคำในเพื่อฮอดพุ่นก็คำ
คำไหน
มื้อไหนขนาดคำมื้อนั้นก็จักไปตำไปยังมื้อในรถเพิ่นน่ะ
อืม อืมบ่อยู่ดอกบ่มีหยังบ่มีหยังเนาะ
เบิ่งเลย
ขูดเบิด
เออ เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออตำหันตำนี่เลยกี่ไร่กี่ไร่ได้
ขูดได้
เอาโอเคพ่อแม่พี่น้อง
รถ
ขูด
เอฟ ซี
มันก็เป็นลาย
อ่า
มันหาแล้วกี่ไร่ได้
อืม
เออ
อ่านี่เด้พี่น้องเอ้ยเอาเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าสู่ไปนำบ่จิตนี่เด้อเข้ามาได้จะพากดข้ามโฆษณา
ไปไปชีวิตชีวิต
เด้อพี่น้องเด้ออ่าสบายดีสบายดีโอ้ยเอาไปแต่เงินนี่นี่เนาะ
โอ้
ดอกไม้บ่เอาเลยนี่หรือว่าให้พ่อว่าดอกไม้นี่เนาะ
ไปก็ได้
เอาเช้าเนาะโอ้ย โดยโดย